ทราบไหมคะ ตลอด แปดสิบ ปีที่ผ่านมาบนเส้นทางประชาธิปไตย ไทยมีการ เลือกสักตั้ง ว่าด้วยเรื่องของการยุบสภา ทราบไหมคะ ตลอด แปดสิบ ปีที่ผ่านมาบนเส้นทางประชาธิปไตย ไทยมีการยุบสภากี่ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ประกาศยุบสภาเนี่ยนับเป็นครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็เป็นไปด้วยเงื่อนไขทางการเมืองอย่างที่เราจะเห็นว่ายุบก่อนที่จะครบวาระเพียงไม่กี่วันเท่านั้น แต่ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ไม่นับครั้งล่าสุดนี้ ก่อนหน้านั้นก็เป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ประกาศยุบสภาไปในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ต้องบอกว่าเป็นการยุบสภาที่ในทางการเมืองเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะว่าพอยุบสภาแล้วนำไปสู่การเลือกตั้งใช่ไหมคะ การเลือกตั้งครั้งนั้นก็มีความปั่นป่วน จนถูกประกาศให้กลายเป็นโมฆะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการทำรัฐประหาร ดังนั้นถ้าไม่นับครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ การยุบสภาครั้งก่อนหน้านี้ที่มีความหมายก็คือ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และหลังเลือกตั้งก็เปลี่ยนผ่านมาสู่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าไปดูสาเหตุของการยุบสภาที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดก็คือความขัดแย้งของรัฐบาล อย่างถ้าดูนะคะ การยุบสภาครั้งแรกของไทยที่เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หก ปีหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตอนนั้นเป็นรัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นการยุบสภาหลังจากเลือกตั้งไปเพียง เก้า เดือน เหตุผลก็เพราะว่ารัฐบาลกับสภาขัดแย้งกัน ก็เลยยุบสภา ทั้งหมดที่เล่ามาเป็นเรื่องของการยุบสภานะคะ เราก็เหมือนกับจะรู้สึกว่าสภาไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะยุบแล้วค่อยไปสู่การเลือกตั้งใช่ไหมคะ ไม่ค่อยจะอยู่ครบวาระกันเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปมีการอยู่ครบวาระถึง สาม ครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือรัฐบาลแรกเลยค่ะ ที่ได้มาหลังการเลือกตั้งหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นั่นก็คือรัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนา เข้ามาสู่อำนาจปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ แล้วก็อยู่จนครบวาระในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ อีกครั้งก็คือรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อยู่จนครบวาระในปี สองพันห้าร้อย แต่ว่าอันนี้ก็พิเศษนะคะ คือพอครบวาระไปหนึ่งวัน จอมพลป.ก็ทำรัฐประหารตัวเองไปนะคะ ส่วนการครบวาระครั้งที่สามเนี่ยให้หลังไปอีก สี่สิบ ปีเลยนะคะ คือรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่ก็คือสถิติเรื่องราวตัวเลขที่น่าสนใจเกี่ยวกับการยุบสภานะคะ ที่บอกว่ามีมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้งแล้วบนถนนประชาธิปไตยของไทย แล้วมีสถิติตัวเลขอะไรที่มาคู่กันกับการยุบสภา การรัฐประหารไงคะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อกี้ตุนบอกไปว่า ยุบสภามี สิบสี่ ครั้ง เดากันไหมคะ รัฐประหารมีกี่ครั้ง สิบสาม ครั้งค่ะ น้อยกว่าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งการรัฐประหารครั้งล่าสุดก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเราก็ต้องหวังว่าจะหยุดสถิติไว้ที่ตัวเลข สิบสาม ครั้ง อย่าเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
เลือกสักตั้ง